เดินไปดูเขา
สิกขมาศจะไปเดินเหรอ
ไปดูเขาแยกร่าง ดูเขาแยกร่างช้างเหล็กสิบดี อะไรเนี่ย
วงเทศวงเทศฮะ แล้วท่านยืนเทศเลยครับ
มีมีมีรูปอันนี้มีรูปอันนี้อยู่ที่ชี้เห็นเลย
ยืนคอนเสิร์ต
ฮัลโหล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 
เอามาฟังคอนเสิร์ต นั่นอีกวงหนึ่งฮะนั่นนะด้านโน้นมีอีกวงหนึ่งเสียงดังๆนู่นนะฮะอีกวงหนึ่ง
ฮะ อะไร
วงเทศ อันนี้แยกวงหลายวง
วงเทศเหรอ
ยังไม่ทันดังก็แยกวงแล้ว
อ๋อนั่นนะวงนี้อีกวงหนึ่งนั่นนะ
นั่นวงเทศวงเทศ
โอ้ดีอีกวงนึง
หลายวงเรามีหลายวง
โอ้มีลำโพงมี
ลำโพงส่วนตัวเดี๋ยวนี้
เครื่องส่วนตัวไปคนละชุดคนละชุด
เขามีคนฟังเทศส่วนตัว
คนละชุดคนละชุดเลยนะที่นี่ ต้นอะไร
เฟื่องเฟื่อง ก็มียอด
มัน
ไอ้ต้นไอ้
ด้วยนะครับ ไส้ไส้ฝักเทศ
ผักเทือดผักเทือด
เหือดว่ะ
โอ้โหยังกำลังกินป่ะนี่
มันมัน หมดเลยนี่กำลังแตกใหม่
กำลังแตกในกำลังล่าง
ดูมัน
นั่นก็เฮือดใหญ่
มันกินหมดแล้วฮะหนอน
มันยังบ่แข็งแรง
หนอนชอบ
โอ้โหไม่หยุดเลยนะ
เทศไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยนะไม่หยุด
หมดเวลาแล้วยังไม่ยอมหยุดเลยอ่ะ
โอ้โห
สุดยอดเลย ไม่ยอมหมดเวลาเลยนั่นน่ะ เทศมันมากเลย
เออท่าน ท่านแก่งกล้าเฉลยนะ
นี่ก็มีแต่เหลืองไม่หยุดโอ้โหนี่
อ้าวประเทศไปดีล่ะ
อ้าว
โอ้ยกำลังฟังอยู่อ่ะ
เขาหมดเวลาแล้วครับ
กำลังสิฟังอยู่อ่ะ
โอ้ยกินเสร็จแล้วก็มาเดินตากแสงจันทร์เนาะ
ท้องฟ้ากำลังดี ท้องฟ้ากำลังฟ้าเลยเราตอนนี้
แสงจันทร์ นวล ผ่อง
มีมี เช้ามียำมะเขือเทศ
แดนเพลินเดินพักมาอยู่ตรงนี้อ่ะโอ้โห เฮ้ยเอาอะไรยกมาแตกหมดเลยอ่ะ
แตกแล้ว แตก
โอ้ย
ไม่ยากหรอกน้ำลายแปะๆก็ได้แล้วเนี่ย
เนี่ยแง่หมดเลยนี่ก็แตก
นั่นนะนั่นก็แตก
เออหลุด อันนี้ก็แตกหลุด
ยกมันลอยขาด ตัวนั้นก็แตกมันเนี่ย
ไม่ไม่มันขาดเลยนี่มันขาดจากกันเลยนี่เขาเอามาวางแปะใหม่
หลวงพ่อทำหล่น
หลวงพ่อทำแตกหลวงพ่อต้องมาซ่อม
หลวงพ่อทำหล่น มาแล้วมันไม่ได้หิ้วขึ้นมาข้างล่างด้วยนี่หาขี้สูตรมาแปะแปะมันหายแล้ว
โอ้ย
อ่ะไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ประชุมเสร็จพอดี
นาน
บุญลุ่ง
โอ้
อ้าวกูรู้กูรู้จอดรถ
อ้าวคนนี้เอาเลยเอาให้แปลนเลย เอา
ดอกไม้ครับ
อะไรอ่ะ เอาให้แปลนเร็วให้แปลน
ครับครับ
นี่เขาเอามาทิ้งเนี่ยในป่า เนี่ยเขามาทิ้งในป่าใช่ไหมเนี่ย ฮะ โอ้ที่นี่
อันไหนทิ้งครับ
เอามาทิ้งในป่าเนี่ย เหรอ หนาวหนาวอย่างนี้นะผักกระหล่ำน่าจะดี ที่ไหนที่นี่อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เลาะออกมานี่
ค่ะเวลานี้นะคะรถรอพี่น้องทีมสีส้มนะคะทั้งเด็กนักเรียนด้วยนะคะ
ซื้อมาม่างเว้ย ซื้อมาม่างแท้เนี่ย ฮะ โอ้โห บอกกันโดลิกมัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ซื้อซากมาซ่อมแท้ๆเลยเนี่ย โอ้ย ซื้อซากมาซ่อม โอ้ โอ้ย
รื้อล้างทำใหม่หมดเลยครับ
โอ
จะได้อยู่ใช้นานๆ
้
ได้สามเดือนแล้วครับ ครับ สองเดือนนั่นแหละครับ อยู่อยู่ที่หาอะไรหาอะไรได้ไวก็เร็วครับ มันก็ไม่นานเท่าไหร่
มันจะหาอะไรได้เหรอ
ได้อยู่ครับ
โอ้
จากต่างประเทศเหรอ
ถ้าเอาของแท้ต้องสั่งเมืองนอกก็ประมาณเดือนกว่าสองเดือน แต่ถ้าหาเทียบบ้านเราก็ ก็มีอยู่ครับ
โอ้ยยกหินเลยเหรอ
ไม่รถแทรกเตอร์ไม่ใช่รถยก
ดันขึ้นภูเขาเลย ไปดันขึ้นภูเขา
นี่รถแทรกเตอร์ โอ้ คนจนอะไรว่าซื้อรถกันคันเบลเลอร์บลา
คนขับหันหน้าไปทางไหน
แต่ละคันแต่ละคัน ดู มันเนรนาดหมดเลยเนี่ย
กิติ
โอ้ย มันไม่ใช่ที่จะให้มันมาเดินเนี่ย ดูนี่เนี่ยบรรลัยจะจักหมด โอ้ โอ้ นี่ก็แปดร้อย ไอ้นี่ก็ดีสิบ
โอ้ยากครับ
นี่เดินออกมานี่ก็มาชนแปดอีกแล้ว แปดร้อยอีกแล้วโอ้ยมันมาขึ้นเลขแปดแล้วเนี่ยนี่ดู
อันเดียว หนึ่งในห้าในของประเทศได้ไหมคะ
ไม่ถึงแปดร้อยมีอยู่สองคันในประเทศไทย
ปีสองห้าหก
อยู่ที่เมืองหินเขาหาคันหนึ่งที่
ปีสองห้า
นี่ก็ซื้อมาจากเมืองหิน
ก็ไม่เอาเพราะมันพังหมดแล้วเอามาสองคันเขาเลยไม่เอา
เอาไหมลองต้น
สองห้าหกสี่ปีนี้รวมกันก็ได้แปด
เออโอ้โหหนหนหน
โอ้โหเก่งเว้ย โอ้ยโหนไปโหนมาเอา
ท่านไปไหนนาคำยอดเหรอ
เนี่ยมาดูกองดินกองหินเนี่ยจ่ายเงินไปเป็นแสนๆเลย
อ๋อกองหิน
เจ็ดเป็นแปด
นะโอ้ย
กองหิน
ผมเกิดวันที่ยี่สิบหกก็ได้แปด
โอ้
เขาจะเอาไว้ขึ้นอะไรครับพ่อท่าน
ไม่เขาจะเอาไปถมไปทางโน้นจะทำ
ไอที่
ฐานฐานตนาศีล
มาตุนเอาไว้เท่าไหร่
เสร็จแล้วก็เอาหินขึ้นไปตั้งยองๆขึ้นบนนี้
คนมาก่อนคนมาก่อนเราค่อยถ่ายอีกที
นี่มัน ไอ้นี่มัน มันดินลูกรัง
แต่ถ้าเป็นไม่ล่มเขาจะเอาหินไปตั้งก่อนแล้วดินไปกลบ
อืม มันคนละไอเดีย
มันทั้งสองอย่าง เอาลองส่วนหนึ่งแล้วก็
นี่เอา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 
หินไปตั้งแล้วก็
ถ่ายมุมเสยดีกว่า
เอานี่ไปลงอีก
มันแน่นดินกันนะเนี่ย
มันจะได้ดูสูงหน่อย
ก็เหยียบไปเหยียบมารถตั้งแหมเป็นสิบสิบตัน นู่นน่ะที่เขาจะเอาไปตั้ง หินน่ะกอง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 โอ้ทำ
เจอหน้าผาแล้วพ่อท่านครับ
ฮะ
นี่หน้าผา
เออ ไปไปไปตั้งอยู่ข้างกล้องอยู่ข้างล่างสิ
ผาอะไร
ไปตั้งขึ้นมาเงี้ยหน้าผาเลย
นี่น้อง จำฉากหนังเรื่องโทนได้ป่ะ
ครับ
เออตอนชายาเนี่ย
ตอนไล่ไล่
ชายาจะถูกยิง
ไล่
เออ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ศิลปินต้องเก็ตอยู่แล้ว
ยิงสวยขึ้นมาเลย
แต่มองมันก็เห็นเลยนะ
นี่เปล่าครับ
เดี๋ยวนี้ไม่แต่ก่อนนี้ถึงก็มาแสงฝนบ่นอู้แล้วโอ๊ยมาบวชแล้วไม่ได้ขับรถเลย
นี่เปล่าครับ เขาตะนาวศรี เนี่ยภูเขาตะนาวศรีน่ะ มีต้นไม้ขึ้นด้วยเนี่ย
บ่นอู้ เดี๋ยวนี้นะโอ้โห
ฮะ
มาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้
มีต้นไม้ขึ้นด้วยนะเหมือนนั่นเนี่ย
เขาได้ขับรถใช่ไหม
ฮะใช่แต่ก่อนนี่ไม่ให้ขับ แต่ก่อนไม่ให้ขับที่นี่โอ้โหพระเจ้าขับหมด
ขับเป็นชนเลย
นี่คนงานขับรถ
ว่าเราจะไปดูอะไรต่อเมื่อกี้ ฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เมื่อกี้เรียกว่าจะไปดูอะไรต่อ
สวนผักกาด
เออกระลำ
ผักกาดสวนกะหล่ำ
ลำหัวใหญ่ที่นี่แหละ
เฮ้ย
อ๋อเอาแบตโลเหรอครับ
แล้วกด record ให้มันขึ้นเลยนะ มันก็ record มืดๆไปอย่างนั้นน่ะ
ลืมไป อ๋อลืมเปิดหน้ากล้อง
เอิมปิดตั้งแต่ตอนเมื่อไหร่คะเนี่ย
เออไม่เปิด record ไปมันนะ
มันมีที่ปิดตรงนี้ด้วยเหรอครับ
หน้ากล้องไม่เปิดมันก็มืดๆถ่ายมืดไปงั้นน่ะโอ้โห
แล้วเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายไอ้นี่มันยื่นออกฮะ
ยังไม่รู้เลย
แต่แต่ภาพมันออกนะท่านเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายพระท่านภาพมันก็ออกนะ
ยังบอกว่าสวยเออสวยมากเลย สวยมากเลย
สวยมากเลย
ใช่ก็ภาพมันออกไงเห็นเพราะท่านยืนอยู่บนภูเขา
ถ่าย ตาตาจะมองเห็นสวยมากเลย
ถ้าเกิดมันมีภาพในนี้แสดงว่ามันเดินอยู่ใช่ไหมท่านนะ
ใช่ใช่
เออเชื่อได้สิมันมันเพิ่งปิดเมื่อกี้มันไป
มันต้อง record ด้วย อืม
ชัดดาวยังไงก็มันยังไง
เออไม่
ที่ตอนถ่ายเห็นอยู่ครับเห็นยืนเรียงสี่ห้าองค์บนภูเขาชัดเลย
แสดงว่าภาพไม่สวยจริงๆเลยมันเลยต้องปิด
แล้วมันเห็นเป็นภูเขาเหรอคะอลิ
อ๋อเหรอฮะแล้วมันจะชัดดาวเองเหรอฮะ แปลกเนาะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
ถ้าภาพไม่สวย ภาพไม่สวยมันจะชัดดาวชัดดาว
เออทำไมมันปิดตัวเองได้อ่ะ
มันเบื่อ
มันมันถูกคำสั่งถ้าเจอภูเขาให้ปิดตัว
ออกขวาค่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นอยู่ในจออยู่ถ้ามันไม่เปิดแสดงว่าต้องไม่เห็นภาพถูกไหมแต่เมื่อกี้มันมีภาพ
บางทีมันมีภาพมันก็ไม่ติดนะ
อ้าวแล้วมันจะเอาภาพจากไหนมาในเมื่อข้างหน้ามันปิด
ตอนถึงมันเปิดแต่มันไม่ได้ record
แต่เมื่อกี้มันไอ้หน้านี่มันหยุดเข้ามาเลยนะเรื่องนะ ลักษณะแบบชัดชัด
ภาพจะเอาภาพมาจากยนต์ดิ
ภาพยนตร์
ภาพจากยนต์เอามา
ภาพยนตร์ ภาพยนตร์แล้วก็ติดด้วยนะ
คือเมื่อกี้มันไอ้ที่เนี่ยมันเข้าไปเลยนะเลนส์มันเข้าไปแบบลักษณะแบบ
ก็บอกว่าปิด
power off เลย
โอ้ยใครจะไปเก็บดอกมากิน
power off เลย
off ไปเลย
ใช่ครับ off เลย
นก นกกินดอกแคร
บินนะ กินน้ำหวานดอกแคร
ไม่กิน โอ้ยกระท่อมไม่มีอะไรเลย โอ้หนังสือเขาไม่เอา
เอารูปนี้มาติด ป้ายมาติด
แจกหนังสือไงวะนั่นนะ
รองเท้า
แจกหนังสือธรรมะฮะ
หนังสือเขาไม่เอาอ่ะเขาเอา
วันนี้กระท่อมแบ่งปันแจกหนังสือธรรมะ แจกอาหารใจ
เขาไม่เอา
ไม่ค่อยเจอ
โอ้ยไม่ไหวเดินได้ตก
แจกอาหารใจครับไม่ได้แจกไม่ได้แจกผัก
มันตกมันอ้อมนนดีกว่าเดินตรงนี้เดี๋ยวตก
เขารออยู่เขาไม่ได้รีบมั้ง
มะละกอมันเริ่ม
มันไม่ไปไหนหรอกกระหลำมันก็อยู่ที่นั่นน่ะ แต่ไปดูกระหลำแต่ไม่ได้ไปดูคน
เขามาแล้วต้อม เขาชนคนใส่กระโปรงคนเดียว
แล้วกัน
สวนสามชั้นก็เริ่มโตแล้วนะคะ
ฮะ โอ้โหยาวเลยเว้ยต้นหอม เออ โอ้โห เออ โอ้โห ยาวดิดอกงามเว้ย กระหลำเว้ยกระหลำปรีเว้ย อยู่ป่ะ
ไม่ยงอยู่ค่ะไม่รู้ไปอยู่ตรง
เขาก็อยู่กันเนี่ยเขาก็อยู่กัน ไม่ตากแดดเขาไม่ตากแดดอยู่กลางนี่เขาไม่สบาย อ่าเขาจะต้องอยู่กลางแดดอยู่กันตรงเนี้ยสบาย โอ้ชอบไหน
เดี๋ยวถ่ายรูปเขาเอาหน้าไปแนบแล้วก็ปึ๊บ
นี่ก็ตัดไปหมดแล้ว เหลือแต่ตอ
กินทำไมไม่กินอันเนี้ยกินอันนี้ได้อีก
ฮะ
ไม่เป็นหัวอยู่เยอะๆค่ะ
อันนี้มัน
ตัดพอไปกิน
ยังไม่กินอันนี้กินแล้วนี่ หมดแล้วนี่หัวไม่มีแล้ว
นี่มันหัวไปแล้ว หัวใหญ่หัวงาม
แมลงมันมากินหัวแล้ว
อันนี้ไม่ใช่บรอกโคลีแต่เป็นกะหล่ำ
กะหล่ำปลี
ตัดเอาไปกินแล้ว
มือเทียบให้ดูนี่นี่อันนี้ใหญ่อันนี้
โอ้โหนี่มันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
เราเอาคนไปนั่งอยู่ได้หนึ่งคน
อันนี้ก็ใหญ่
เจ้าปุนไปนั่ง
พระท่านเอามือเทียบเลยครับ
เอาเด็กมันเทียบ
อันนี้ครับพ่อท่านครับอันมีอันไหนใหญ่กว่านี้
นู่นข้างหลัง
นี่มีค่ะมีค่ะใบกรอบมาก
ใหญ่กว่าหน้าเราอีก
โอ้โหใบนี่ใบหนึ่งก็ผัดได้หนึ่งกระทะแล้ว
ต้นหนึ่งเอาไว้ที่หน้าหน้านะค่ะที่ตรงเทศ
เพราะฉะนั้นครับดู
เพราะงั้นอันนี้ใหญ่กว่าครับ
ซ้ายมือเนี่ยครับ เปิดเปิดอาเลยเนี่ย
ไม่
น้ำ
อันนี้ใหญ่กว่า
เหรอ
มันมันมันจะบานอีกนะ
เออมีน้ำ
โอ้ยมันบานตะโลโทเลยนะ มันใหญ่
มันขึ้นมากินได้อีกครับ
ฮะ
แหนงขึ้นมา
ยังมีแหนงขึ้นมา
ใบนี่เขาไม่กินแล้วใบมันใหญ่เกินตลอดแนวเลยนะ
ใบนี้น่าจะไปทำจับฉ่ายได้
เขาไปทำอะไรก็ไม่อร่อยหรอก
จริง
อร่อย
แหม ทำไม่อร่อยก็ใส่ผงชูรส
เอาไปดอง
ใหญ่
มันใหญ่ได้อีก
หนาวหนาวนี่มันเดียวก็ โอ้โหไม่ค่อยที่ไหนตัดไปตั้งเยอะแล้ว
ให้บรอกโคลีกันได้ไง
กินไม่เคยทันไง
หมายถึงว่าไม่ได้ตัดเป็นทางรถทางรถ
อ๋อ แล้วตัดกินเราไม่ได้ตัดไปขาย ที่เราเนี่ยไม่ขายขายไม่เป็น
หนูใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยนั่นใหญ่ทุกแปลงเลยเนี่ย
โอ้มันงามดีนะ กระลำปลีเออ
ก็คือ
บอกแล้วว่าอย่าใช้ปุ๋ยงอกงาม
เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยด้วยเนี่ย
มันที่เป็นจ้างสี่
ไม่เขาไม่ใช้ปุ๋ย
ไม่ใช้เหรอครับ
ไม่ได้ใช้ มันงามเลย
นี่นี่แค่อยู่ใกล้โรงผลิตปุ๋ยนะ
แค่มีไอไอ
แค่
แค่มีไอลอยมา
นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย
แค่ไอลอยมา
แค่อยู่ไกลใกล้โรงปุ๋ย
แค่แค่อยู่ใกล้โรงปุ๋ย
แปลงนี้ไม่ขายนะคะใช้ปรุงดิน
อ่าก็ไม่ได้ไถ
ขนาดมะละกอยังซ้ำเลย
ไหนบรอกโคลีนี่ไง
ดูมะละกอเลยครับไม่หมดเลย
อ๋อ
ไฟฟ้ามีร่มเลยเนี่ย ได้ร่มแล้วเนี่ย บอกเลยอ่ะ ใบมันคุมได้เลย
อยู่ตรงนู้น
มิตรภาพไม่มีเขตแดน
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหประกาศประกาศหอนะเนี่ย
ช่วงปีใหม่ขอถ่ายภาพกับพ่อ
ผักกาดหออ่ามาโชว์ ผักกาดหอ
เพราะอาจารย์ไม่ยันว่า
อย่ามาเพื่อติดทานทีเดียว
เดี๋ยว
ผักกาดหอ โอ้
เอาไปฟ้าถอยหน่อย เผื่อเราจะไปติดกอง
ไม่เห็นหน้าเจ้า
แล้วได้ผักด้วย ทำแถวโน้น
ตั้งใจมาผักกันจริงแหละ
มาเอาของเพลินเลยปลูกเองกว่าแซ่บกว่าเว้ย
อ่า
ฝากท้องฝากไว้กับอาจารย์
อ้าวคืน โอ้ยประกาศหอ อืม
ได้โซ่พอดีโซ่พอดีได้โซ่พอดี
แม่กำลังเดิน
โซ่โซ่ โซ่โซ่
เดี๋ยวคนนี้ได้
โอ้ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยนั่นเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ไม่ปุ๋ยไม่ได้ใส่
แค่อยู่ใกล้ลงปุ๋ยเฉย
ๆแต่ว่าคงจะเป็นรัศมีของปุ๋ยพลังชีวิตครับท่านนะ
มันไม่มีดินเลย
ใส่ใส่ดิใส่ดิใส่ใจ
ปุ๋ยผสมไปหมดแล้วนะ
เขาบำรุงดินไว้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่
โอ้ยเป็นเม็ดๆเลย
เออนี่บ่อผำหน่อยเว้ย
โอ้งามนี่มันรวนแล้วท่าน
ไม่ใช่
ท่านแสนครับ
เออโทษกันตะไคร่น้ำไม่ใช่ผำ
แบตมันโลว่ะ
นี่ไงไปขึ้นนี่ไง
ลอยมา
ไหน อะไร
อันนี้มาเกิดเองอะค่ะ
อะไร
เลยดับ
มันมีใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋ออ๋ออัน
ตะไคร่น้ำ
รบกวนมันด้วยใช่ไหม
มีเม็ดป่ะ
ไม่มีเม็ด
ไม่เป็นเม็ด
ไม่มีเม็ดไม่ใช่ไม่ใช่ผำฮะ
มันเป็นฝ้าๆฮะ
ไม่นี่ตะไคร่น้ำไม่ใช่ไม่ใช่ผำ
เป็นเป็นเยื่อๆใช่ไหมเป็นใหญ่
ไม่ใช่ผำตะไคร่น้ำ
เล็กกว่าผำ
ถูกต้องครับ
ครับมันก็จะอบร้อน
โอ้ยสอสลาเงียบเหงา
เรียกเขาปุ่นป่ะครับไปตะเวนดูฐานงาน
อะ
นะ
แพงคำฟ้านั่นคำแพง นี่แพงคำฟ้า แพงคำฟ้า
ไม่แต่ว่าหลังนิ่มลองโทรติดต่อที่เขาอยู่มากครับปุ่น
กองทัพธรรมกองทัพดำ
ดูลูกๆทำงานไง
กองทัพดำ
ไม่รู้เหรอ
ดำโอเดี๋ยวฮะ ไม่ไปไปไหน
ไปเวนดูฐานงานไงครับ
ไม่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 
เขาไปนู่น นอกตำบล นอกหมู่บ้านทั้งหมดเลย
อ๋อวันนี้ไปไกลเลยใช่ไหมไปพลังเลยใช่ไหม
อยู่คำกลาง
คำกลาง
คำกลางแล้ว
มันโยดหมดเลย เป็นเป็นเป็นปราสาทเป็นปราสาท
พ่อครูทองคนกินแดด
โอ้ยคนโบราณเขาไม่กลัวหรอกแดดเขาไม่ได้เจอแดดที่เขาแย่
ดูดูแกได้ทุกอย่างยกเว้นท่าเดินแกบอก
ไม่รู้
ถ้าไปก็ต้องไปถึงนู่นเลยบ้านคำกลางบ้าน ไว้พลัง
สีมันลอก
มันแห้ง มันแห้งแล้วมัน มันหมดน้ำมันหมดเขียว มันหมดคลอโรฟิลล์แล้ว
ต้นไม้มันทะเลาะกันลม
กินข้าวก็ช้าแต่ทำงานไวมาก มันมากินช้านะคะเดี๋ยวกินเร็ว พ่อเห็นนี่ยังคะ
มั่งภูเขาบ่
เอาจอบมาภูเขาอยู่บ่ โอ้โหสุดยอดพอภูทองมาภูเขา
ระวังทอเขาแตกได้ ระวังทอเนี่ยเด้อ